I'm glad you came.
Frame rate ตกชิบหายไปโป่งหมดเลยครับ สวัสดีครับผมวาวานะครับ เอ่อ ตอนนี้อยู่กับเกม Seven Day to Die นะครับ ไม่ได้เล่นมานานมาก เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันสิบกว่าๆเดี๋ยวไปถึงหน้านั้นจะเห็นนะ เอ่อ เวอร์ชันนี้ก็คือ อย่างแรกที่เห็นก็คือ เราสามารถ edit ตัวละครเราได้นะครับ สร้างขนาดนมเล็กนมใหญ่ได้ แต่ว่ายังไม่ smooth นะครับ ทำได้หมดนะ ทั้งหัวทั้งตัวนะครับ นี่คือเลือกเพศได้นะครับ ชายหรือหญิง โอเค เนี่ยครับ เวอร์ชันเป็น สิบจุดสี่ นะครับ อัลฟาเหมือนเดิม เออเอออีกอย่างนะครับ เอ่อ นี่นะ กดเข้ามาใน Option นะครับ ใน Control นะครับ ตรงในเนี้ยมันจะมี มันจะบอก ซึ่งทุกเครื่องมีนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะบอกหมดเลยว่า เอ้ย อ้าวเหี้ยแล้วไง อ่า โอเค ว่าแต่ละปุ่มเนี่ย ทำยังไงนะครับ เปิดเข้ามาก็จะเห็นนะ อย่าง อย่างแรก อ่ะ God Mode God Mode เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง God กด G นะ แต่ไม่ได้ลองใช้ดูแล้ว ยังมีปัญหาอยู่ Creative ก็คือ เอ่อ ที่มีไอเทมรัวๆนะครับ ไฟล์ก็คือ H กด H แล้วกด Space Bar นะ ไฟล์ เอ่อ อะไรอีก อันนี้รู้นะครับ จัมนี่จับกด Space นะ เอ่อ เอ่อ อันนี้คือย่อตัวนะครับ Run คือ left shift เอ่อ C ก็คือย่อตัว left control ก็คือย่อตัวค้างนั่นเอง active เออ รู้ รู้หมด รู้นะ drop ของ Q เอ่อ เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนมุมมองคือกดตัว P หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะ ในเกมนะครับ apply โอเค อ่ะ ต่อไปนะครับ วิธีการที่เราจะทำให้บินได้ หรือการเปิด God Mode ให้กดมาที่นี่นะครับ ตอนนี้มันสร้างแมปอย่างนี้นะ Standard Option ก็คือธรรมดาว่า อะไรยังไงนะ ไปเปิดดิกเอา Google Search ง่ายชิบหายไปป่วง Translate ทำไมผมต้องเปิดดิก เนี่ยก็อธิบายไป เนี่ย Modding Option นะครับ เลื่อนลงมาล่างสุด Change Mode ปกติมันจะ off อยู่ ให้เราเปลี่ยนเป็น on Chest ก็จะ chest คือที่โกงก็ได้หมด นะ มีของ spawn แล้ว โอเค เข้าไปดูในเกมกัน โอเค เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ ความจริงมาเล่นแป๊บหนึ่ง แล้วก็ test นู่น test นี่นะครับ เพื่อเผื่อดูว่าข้อมูลมัน ตอนนี้นะครับเดินช้ามากนะครับ นี่กดเดินธรรมดานะ เพราะว่า บังเอิญ test การใช้ เอ่อกด G นะครับ ว่าอมตะจริงหรือเปล่าสรุปมันไม่อมตะนะครับ ก็ขาหักก็เลยต้องรักษานะครับ รักษาโดยเข้าเฝือกนะกระดูกหัก ก็ เกิดอาการเอฟเฟกต์ดังกล่าวนะครับ ที่ขึ้นจอซ้ายมือล่างนะครับ ก็ แล้วมันก็ยังไม่อาการปัจจุบันคือรักษาแต่ว่า อาการมันก็ยังไม่หายไปนะครับ ถ้าทางจะมีหมาอยู่ในท่อนะครับ ข้างล่างนี้ก็จะมี ซอมบี้รอตีเราอยู่นะครับ โอ้ช้าจุง นี่กดสปรินต์ยัง ช้าอยู่เลยนะครับ เอ่อภาพในเกมก็ตอนนี้ดีขึ้นนะครับ จากแต่ก่อนคอมเล่นไม่ได้เลย ตอนนี้โอเค เล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับ อยู่ที่เมืองนี้กด M ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตรงตรงเนี้ย <laughs> ก็เกิดจาก แถวเนี้ย แล้วก็ พยายามหาเมืองนะครับ ก็โอเคตรงนี้ดีกว่านะ แต่ว่าสภาพมัน น่าจะโดนระเบิดนิวเคลียร์นะครับ ดูให้ดูภาพในเกมก็โอเคนะ อันนี้กด H นะครับ เพื่อที่จะบิน เอ่อ ซอมบี้ก็ ตอนนี้เรา อันนี้คือซอมบี้นะครับ ซอมบี้อ้วก โดนไม่ได้นะครับ โดนเลือดลดนะครับ ซอมบี้เยอะทีเดียว ไม่ได้มีอาการ กระตุกอะไรนะ ซอมบี้หมาก็เหมือนเดิม เราบินได้แต่เราไม่อมตะนะครับ เอ่อ เมืองใหญ่โตนะครับ เดี๋ยววันหลังจะพาให้ พาไปดู ส่วนอื่นนะครับ วันนี้ให้ดูเป็น เอ่อ แล้วก็ Creative นะครับ คือเปิดแล้วได้ของเยอะ ก็คือกดตัว U นะ เนี่ยนะครับ ก็ เอ่อ ระบบปืนตอนนี้เริ่มมีการเด้งนะครับ การถีบของปืน เอ่อ sniper เปลี่ยนหน้าตาไปนะครับ ก็โอเคนะ เอ่อ มีใส่ชุดนะครับ ใส่ เสื้อผ้า นี่ craft แต่ว่าต-ตอนแรกเนี่ยยัง craft ไม่ได้อะนะ น่าจะต้องมีบูปินซึ่งก็หาตามหนังสือนะครับ บูปินนี่ เนี่ยนะครับ บูปินเนี่ยนะครับ เห็นไหม เราต้องหาบูปินก่อนเราถึงจะ craft ได้ มีใส่ชุดตอนนี้ชุด เอ่อ มองเห็นแล้วนะครับ แต่ก่อนใส่แล้วมองไม่เห็นนะ อ่า จะหา จะหาลูกกระสุน นี่คือระบบ craft นะครับ เราก็ อันที่สีเขียวๆนี่คือลอง craft ไปแล้วนะครับ มันก็จะเป็นสีเขียวๆ ถ้ายังไม่ลอง craft ก็จะเป็นสีเหลืองอยู่เงี้ยนะ เสื้อผ้าเนี่ย ปัจจุบันก็มีแค่นี้นะ นี่เขาให้ดูรูป ซึ่ง อันที่แข็งแกร่งเนี้ย เราก็ต้องหาบูปรินท์ เนี่ยนะครับ ใส่เสื้อผ้า ก็จะมองให้เห็นอย่างเงี้ยแล้วนะครับ อ่า ถ้าถอด เนี่ยก็เป็นหน้าคนธรรมดานะ ใส่ก็ มี backpack นะครับ แต่ว่า เออเป็น เออเป็นรูปกระเป๋าอย่างนี้นะ แต่ว่าช่องก็เท่าเดิมนะ พอ พอใส่ backpack ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าใส่ทำไมนะ สังเกตว่าจะมีเสื้ออยู่สามช่องนะครับ คือเสื้อข้างในนะ เสื้อข้างในจริงๆ แล้วก็แจ็คเก็ต แล้วก็เป็นเกราะนะครับ แล้วกางเกงก็มีสองเหมือนกัน ก็คือกางเกงตัวที่เป็นกางเกงจริงๆกับ เอ่อ เกราะขา ใส่เครื่องบิน มา drop โอเค เครื่อง เครื่องบิน drop ของในนี้ก็ มีของให้เก็บนะครับ เยอะแยะ บินไม่ให้ดูนะ เอ่อ skill ยังไม่มีนะครับ ในการอัพ skill เนี่ย หรือว่าฆ่าซอมบี้ในเห็นไหม จะดูว่า status ด้านซ้ายผมความหิวน้ำมันลดใช่ไหม ของเต็ม ทำอย่างไรดี เดินออกไปก่อน ในเริ่มแรกมาเขาจะไม่ให้ปืนเรานะครับ แต่ว่าจะเจอแบบ ชิ้นส่วนปืนอะไรเงี้ย สปอนมากมายก็ ก็น่าจะ การหาปืนน่าจะ ยากกว่าเดิมนะครับ จะเจอเป็นชิ้นส่วนของปืนมากกว่า แล้วก็ให้เรามาคราฟ เอ่อ ไอขาเนี่ย ทำให้เดินช้าลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ ทำยังไงนะ ให้มันหายสักที ช้าเหมือนกันนะเนี่ย อันนั้นแหละ supply นะครับ ให้มันหล่นบนหัว โอเค เรียบร้อยนะครับ เอ่อ จะเห็นว่าซอมบี้บางทีมันเกิดอยู่ข้างบน เกิดในที่ที่ไม่น่าเกิดอะนะ แล้วเดี๋ยวนี้ในบ้านคือมีซอมบี้ตลอดเลยนะครับ การเข้าไปเนี่ยก็ลำบากนิดนึงนะ อ่ะ ให้ดู เนี่ย ตอนนี้มันซูมได้ เจ๋งอะ คลิกขวา แล้วก็เลื่อนเมาส์นะครับ แต่เมาส์เร็ว โอเคนะ เอ่อ อีกปืนหนึ่ง อ่า ลูกซอง ไม่ใช่ อ่า ลูกซอง อ่า Hunting Rifle มาด้วยก็ได้ อ่ะ ไม่ต้องอันนี้นะ ให้ดู อันนี้คือ ไม่ใช่ เดี๋ยวสิ shotgun นะครับ จะให้ดูความดีดของมันนะ เห็นไหม ไม่ได้ยิงนิ่งๆเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ มันดีดนะครับ ยิงโดนนะครับ ต่อไป Hunting Rifle ก็คือ Rifle ล่าสัตว์ โอ้ ถือว่านิ่งนะครับ แต่ว่ายิงได้นัดเดียว โอเค คือ อ่ะเดี๋ยวยิงให้ดู แล้วก็ใส่เป็นแม็กแล้วนะ ใส่สิ ใส่ยังเนี่ย อ่า ห้านัดเห็นไหมทีเดียว ไม่เหมือน เอ่อ อันนี้ต่างหาก แต่ก่อนอ่ะ มันจะยัดหกนัด หก หก ทีใช่ไหม เดี๋ยวนี้มันจะนัดงัดแค่ทีเดียวนะครับ มันจะใส่แค่ทีเดียว ขอโทษ อ่ะ อ่า เรียบร้อยนะครับ อันนี้มัน อ่า ใส่แปดนัด โอเค เรียบร้อยนะครับ ปืน ผมก็ว่าปืน ช็อตกันเนี่ย ยิงดีสุดแล้ว แล้วก็เรื่อง บ้านอยู่ไหนแล้ว นู่น เรื่องอาหาร อาหารนะครับ ตอนนี้มีระบบของกลิ่น คือ เอ่อ เวลาเราถืออาหารบางชนิดเนี่ย หรือแม้แต่เนื้อสัตว์ที่ ที่เราฆ่าสัตว์นะครับ แล้วก็ ก็จะมีกลิ่น อ่ะ ให้ดูก็ได้ เนี่ยนะครับ เอฟเฟกต์ กลิ่นมีกลิ่นบอกนะครับ เอ่อ ใส่ ใส่ที่ต่างกันก็กลิ่นต่างกันนะครับ ใส่ในกระเป๋า ใส่ในเข็มขัดเห็นไหม Smell Rank อ่ะ ลองใส่มาดู จะขึ้นเลยนะครับ ว่าคุณใส่เงี้ย มันจะเพิ่ม แต่ว่าถ้าใส่กระเป๋าก็ ก็กลิ่นก็ยังเหมือนเดิมนะ แต่ว่ากลิ่นจะน้อยลงแค่นั้น อันนี้คือเนื้อกวางนะครับ อาหารก็เหมือนกัน อาหารคือแบบ เนี่ย เนื้อกวางเนี่ย สตูนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ นี่แหละ มีเบียร์ด้วยนะเดี๋ยวนี้ แล้วตอนเนี้ย มันมีอ้าวได้มาตอนไหนอ๋อเก็บมาได้นะครับ เอ่อ มันมีสถานะอันนึงที่เกิดขึ้นคือสถานะเบิร์นนะครับ แสดงว่าเราเดินผ่านกองไฟเราจะไฟไหม้เหรอ เออไม่ไหม้นะครับ มีสถานะเบิร์น เออแต่ผ่านกองไฟไม่ไหม้ก็คงจะในอนาคตอะนะ ใช้ดูปืน ตอนนี้ยังมีแค่ชิ้นส่วนปืนนะครับ ยังไม่มีอันนี้นะ เอส เอ็ม จี โอเคลองลองเลิร์นดูนะครับก็คือหก คลิกขวาโอเคได้แล้ว ก็ขึ้นมานะครับกดผิดขอโทษ U กับ I มันใกล้กันมาก ก็ ก็ได้แล้วนะนี่ หาของตามนี้นะครับแต่มันมีครับที่พวกเนี้ย นี่ วิธีการได้ปืนแต่ สถานะซ้ายมือเนี่ยยังยังไม่หายไปสักที เนี่ยมันเดินช้าขนาดเนี้ย ช้ากว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า โดยปกติเราก็จะเดินช้านะครับลองเล่นดูแล้วก่อนหน้านี้ ก็ช้านะ ลองไปตายดิ ตายแล้วเล่นใหม่ ไอ้ ไม่ตายด้วย โอ้ตกตึกขนาดนี้ไม่ตาย ลองตายดู เอออีกอันนึงตีซอมบี้มันกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าเวลาถ้าเราตีซอมบี้อะบางทีเราจะโดนสถานะสตันนะครับ damage อ่า ทำไมไม่บอก damage ล่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือพันสแนใช่ไหม แต่ว่าเอ่อ action แอนิเมชันของของของการ ของตัวละครเนี่ยยังยังไงไม่รู้ไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เอ่อ ไหนมีตัวไหนที่อยู่ในบ้านบ้างไหม เพราะเขาโดนไปเดี๋ยวเจอหมาไม่ชอบ ตอนนี้ขาหักอยู่นะครับ เกลียดแก เอ้า โอเค จะให้ดู status ของการขาหัก อ่า โอ้ สามวันเลยนะครับ กว่าจะหาย speed ช้าลงหกสิบ มามาอีกแล้ว มาอยู่ไหน มา โอ้เห็นไหม โดน stun เลย ทำไมไม่ไม่ยอมตาย เป็นมตะเนี่ย อันนี้จะทำให้ตายนะ ไม่ใช่ว่า เอ้ย ทำไม โอ้ยโอ้ยโอ้ย เกิดอะไรขึ้น บักนะครับ บัก โอ้ย โดนหมากัด ตายแล้วนะครับ ติดโรคตายด้วย you are youth ตาย ตายปิง โห มีแอนิเมชันขนาดตายด้วย ยืนดู มีกระเป๋าด้วย มีศพแล้วด้วย ติดโรคด้วยเนี่ย bleeding กูตายแล้ว ยัดเข้ เออ สตันด้วย สปอน อ่า เนีย on my bed เดือ แม่ร้องเป็น โดนของไม่มีคมเลย ก็ ที่ เอ่อ เข็มทิศนะครับ จะเห็น เห็นสีฟ้าๆกระเป๋า นี่ ก็คือตรงที่เราตายนั่นเองนะ แล้วกระเป๋า เลือดไม่เต็มอาหารลดเหลือครึ่งหนึ่งเลยนะครับ อ๋อ เราตายตรงนี้เนาะ เอาอะไร โยนใส่เขาดี ในใจผมนึกไปบอมนะ อันนี้ flare นะครับ flare เป็น weapon ด้วยเหรอ ขออนุญาตเกา ไปบอม อืม รู้สึกเหมือนลดความแรงลงนะครับ รักษาก่อนดีกว่าเนาะ อ่า น้ำชา แล้วก็ first aid โอเค อาหาร หั่นกระป๋องดีกว่านะครับ จะได้ไม่มีกลิ่นด้วย เอ่อ น่าจะรักษาก่อน อืม First Aid Kit เนี่ยทำให้เลือดเด้งขึ้นมาเลยนะ ถ้าสังเกตว่าตอนนี้เลือดไม่เต็มนะครับ น่าจะเกิดเกิดมาจากอาการที่ตายด้วยนะครับ แฟร์ต้องหยุดก่อนนะ คลิกขวา ไม่แฟร์หน้าตามันไปบอมอย่างนั้นล่ะ ก็ไม่ยอมตายกันอยู่ดี เนี่ย เออ ทำลายพื้นได้ด้วยนะ พื้นเป็นรูเลย แม่ เป็นนักร้องแรปเลย เฮ้ย พอเลิกเล่น กระเป๋าไม่มาเก็บด้วย โอเค เลิก เดินช้า นี่คือความเร็วของไม่เป็นอะไรอะนะ ก็ช้าอยู่ดีอะนะ ถ้าสปรินก็เร็วขึ้นมานิดนึง แต่เดินเนี่ย จะหนีซอมบี้ไหวนะครับ จะหนีซอมบี้ได้อยู่ โอเค ผมวาวานะครับ เดี๋ยววันหลังมาทำคลิปอื่นให้ดูนะ อันนี้แนะนำที่หายไปนานนะครับ ไปแล้ว